เอาลูกปิงปองมาให้เขาด้วย ฮัลโหลอย่าเท่นี่ส่ง
ระวังอย่าหล่น
แม่มใกล้เล่า
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้ว นับไปเลย
แล้วใส่
ต้องการลูกปิงปอง โอ้ยดังมันมีรูปเปิด
หล่นหล่นหล่น หล่นซะเถอะ หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้ว
แบบอุ้ยดูน้ำลายดังสูดเลย
หล่นแล้วหล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นหล่นแล้ว
ให้เพื่อนกินนิดสิ
เรามาลุ้นนะครับว่าคู่นี้ค่ำนี้จะหลุดหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้โอ้โหเร็วจังเร็วจัง บังมะครับ ระวังจะเป็นแต้มไหมอ้าว สุดท้าย สุดท้ายติ๊ก
ดูทางสุดท้าย
<laughs> แล้วก็ลงถังไปเลย1 คะแนน เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เหลือ30 วิแล้วนะ30 วิแล้ว
เร็วๆทำนาฬิกาหน่อย
บ้านคนนี้
โอ้เร็วอันนี้เร็ว เมื่อกี้ตั้งครึ่งชั่วโมงอยู่
เอานะ
ทำเวลาหน่อยครับเร็ว นาฬิกาเดินนะครับไม่ใช่นาฬิกาตายล้น ไม่เอา เอาก็ล้น
หมดเวลาเก็บลูกปิงปองอ่ะ
หมดเวลาครับ
ไหนนะ
หมดเวลาครับ
ลูกบอลลูกปิงปองไหนเมื่อกี้
สิ่งใดที่ข้าพเจ้าให้ท่านไว้ท่านจงรักษาเข้าชีวิตจ้า
ตกลงได้กี่คะแนนครับ
พี่อันมาแจงคะแนนหน่อยค่ะ
เป็นไงเข็ดกรามไหม ไม่เข็ดนะ
ข้าวเย็นนี้ไม่ต้องใช้ช้อนนะคะมีเป็นของตัวเอง
เออ